สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับ อยู่จังหวัดเลยครับจังหวัดเลยอำเภอเมือง จะดูชื่อสคริปต์ก่อนนะครับว่าอยู่ที่แพอะไร วันเขต อุทยานแห่งชาติอะไรนะครับ คนมาเยอะฮะวันหยุด โอ้ยกระทิง นี่แหละครับตรงนี้แหละครับตามป้ายเลยนะครับ บ้านห้วยกระทิง ตำบลกกทองอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ จะมีฝายน้ำมีแพไว้บริการนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ กระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมเคาะกระดิ่งด้วยเจอสองสาวแล้วครับ สองสาวนั่งไม่มีใครมา
แพเต็มหมดแล้วค่ะพอดีแพออกหมดแล้ว
ใครออกมาแล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่จะ
อย่าลืมมาที่แพบ้านสวนนะคะเปิดบริการทุกวันเลย
บอกจังหวัดบอกอะไรเขาด้วย
ใช่ค่ะจังหวัดเลยนะคะเปิดตั้งแต่9 โมงถึง6 โมงเย็นเลยเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยอันตราย
ต่างจังหวัดจะมาถูกไหมเนี่ย
จังหวัดเลยนะคะพิกัดปักหมุดเลยค่ะแพห้วยทิงนะคะ
ต้องเอาจบเบอร์โทรสาวๆให้เขาด้วย
เบอร์โทรของน้อง <laughs> ถ้าจะโทรมาจองแพก็
นี่เอาไม่ต้องแล้วเขามาถึงแล้วเขาจัด
ถ้าเอาเบอร์น้องนี่น้องว่าน่าจะสายรัวๆเลยมั้งคะนี่
ถ้าเบอร์โทรน้องกับโทรมาน้องกับไปที่อื่นนี่แก
<laughs> ใช่ค่ะ
มาแต่ช่วงสงกรานต์ค่ะมาทำ
ใช่
เขาเห็นโลโก้แล้วไง
ใช่ค่ะเป็นของเบียร์ชา
เดี๋ยวเขาหายไปอยู่ทองหล่ออีกแกตอนนี้ตามถูกไหมล่ะ
<laughs>
เอาใหม่ครั้งหนึ่งชัดๆ
โอ้ตายแล้ว
กระทิงอะไรสักอย่างบ้านอะไรอะ
อ๋อช่อง YouTube เหรอคะ
ไลฟ์สดอยู่
อ๋อไลฟ์สดอยู่ ถ้าลูกค้าจะมานะคะ
เดี๋ยวก็ไปลง YouTube
ที่จังหวัดเลยที่ปักหมุดมาเลยนะคะแพห้วยกระทิง เปิดบริการตั้งแต่9โมงถึง6โมงเย็นค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ร้านขนมอยู่ที่นี่มีขนมไหมคะ
ร้านขนม
ไม่มีค่ะ
ก๊อบแก๊บไม่ได้ขายมั้ง ไม่ซื้อมาแต่แมนเมียง สถานบริการอย่างนี้มีแต่เหล้ามีแต่อะไรแค่นั้นแหละ มันสถานความบันเทิงผู้ใหญ่มากินแต่เหล้า ก็ลงแพ ทราบจากพรีเซนเตอร์ นะครับบ้านห้วยกระทิง ตำบลกกทองจังหวัดเลยนะครับ คนท่องเที่ยวเยอะนะครับ เริ่มเยอะ ดูจากจำนวนรถนะครับที่จอดรถ นะ คลิปดอกไลฟ์สดเลยถ่ายทอดสด เป็นนักถ่าย เหลืองปนแดงส้มพอดีแล้ว เอาเหลืองก็แดงผสมกันเอาเหลืองก็แดงไป ผสมกันเป็นสมเลยเด็กแก เหลืองก็แดงผสมกันเนาะ เอามาดองเอ้ยน้องทำแมว เจอหน้าเขาครับน้องทำครับทุกที่ อยู่คนละที่นะไม่ใช่ที่เดียวกัน เจอทั้งวันครับหน้าเดิมครับแต่คนละสถานที่ครับคนละสถานที่นะครับ มาแพ้กันแล้วครับ มาเช้าไปตักบาตร ข้าวเหนียวที่เชียงคาน
แง่ในหูพูนเนาะ
ทานข้าวเช้า กระทะ ที่โรงแรมหรูเชียงคาน สายเข้ามาก็ไปสกายวอล์ก มาแพ้อีกแล้วครับ ที่เที่ยวเยอะครับจังหวัดเลยมานะ มาแพครับ บ้านห้วยกระทิงตำบลกกทองอำเภอจังหวัดเลย เขาได้คนละชั่วโมงเหรอใช่ไหมหรือไง ใช่ไหม เขาได้คนละชั่วโมงหรือไง
จ้า
ใช่ไหมข้อมูลคนละชั่วโมงเนี่ย
ค่ะชั่วโมง
ต่อก็ได้หรือไง
2 ชั่วโมงชั่วโมงจ้ะ
ฮะ
2 ชั่วโมง
ให้แค่2 ชั่วโมงเหมาหมดวันไม่ได้นี่
โอ้จ้ะ
เบียร์มันไม่หมดไง โอ้ยชั่วโมงเดียว น้องเขาอะ น้อง เขาก็ขายได้น้อยสิชั่วโมงเดียวมันกิน2 ขวดมันก็หมดชั่วโมงแล้ว เขาเหมาหมดวันเขาซื้อไป2 ลังไง
ใช่ค่ะมาหลายคน
ไอ้ พวกกินมีครึ่งหนึ่ง เดินตามเข้าไปครับตามเข้าไป เดินตามเข้าไปครับ ริมหาดแล้วครับริมหาดแล้วครับเห็นแพยังครับเห็นแพยังครับ
โอเค คุณเอาไปนั่งขายคุณก็ได้ครับลงแพ้แล้วนะ เอาอยู่ไปก่อนครับอยู่ไปเรื่อยๆผมมี ค่าชั่วโมงชั่วโมงหรอกผมเลย ครับห้อง
เท่าเดียวกันไหมเนี่ย โอ้ขอไปโทรด้วยมีกี่คน17 7 17ใช่ไหม17 17ไป17ไป เขาเช็คคนแล้ว80ได้เจ็ด
เนี่ยพอเจ้ามาทันพอดีนะกันเซ็ต เนี่ยเจ้ามาทันพอดี
มันก็รอคิวใหม่ มาไปซื้อไก่ย่างกันไงล่ะ ไปพ่อลงแพ้พ่อ นู่นน่ะตั้งก็ไปเบอร์ที่เป็นน่ะ จะไปเลิงลางเดี๋ยวจะไม่ได้ ไม่ใช่แกดูอย่างเดียวเลิงลางไงไม่รู้เขาไปกัน มา ถึงเวลาคิวแพ้ออกต้อง ออกข้ามหลังเราไม่ได้ เดี๋ยวรับให้ใจเย็นดิ ผู้ใหญ่11เด็กมาด้วย เด็ก2เขาก็นับของเขาเองอ่ะ เขานับตัวเขาเองมานับนี่ก่อน เขาจะรอเป็นทะเบียนอยู่ ที่จริงก็นับได้ยายนาง ถ้านับไปแล้วเขาคิดเป็นค่าหัว 2,000 เหมาเลยทีเดียวมันถูกกว่าเขานับเป็นหัวละร้อย 20,000 เลยไปเลยโอ้เด็กน้อยกับผู้ใหญ่ราคาเท่ากันนะ ฮะ เขาคิดค่าธุรกิจ บแมน เขาเอาไว้นั่งขินจะลง ที่ต้องให้เขาทำชั้นวางรองเท้าให้ด้านนี้เนี่
แมนมา นับนี่แมนมาเป็น
เพราะฉะนั้นที่รู้ตัวนะครับฟังประชาสัมพันธ์นี้ท่านที่รู้ตัวไว้นะไม่เอาชีพใส่ครับไม่ต้องให้เขาทำนี่ดับเพลิงมืออาชีพ นี่ไม่มีจมกอดเสาอย่างเดียว เพราะอะไรแกตกลงไปฉันก็แกเป็นขอนไม้ฉันก็ลอยแล้ว
เดี๋ยวไปหาเบิ่งชีพเดี๋ยวไป
จริงๆผมพูดถูกไหมล่ะ คนไหนไม่เป็นต้องใส่ชูชีพไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เราจะรู้ไหมว่ามันเจ็บคว่ำไหม
ขึ้นหาก่อน เดี๋ยวเสื้อชีพก่อน เสื้อชีพโบชีพพอเนี่ย
แมท
ต้องหาอะไรอ่ะ
ไอ้ดาเขาให้สั่งอาหารสั่งอะไรบ้างนะ ถ้าจะกินเบียร์เหล้าอะไรสั่งอะไรนะเขามีเสิร์ฟนะบอกให้ก่อนเอาเดี๋ยวมาเขาไม่มีกินกับอะไร โอ้นี่ไม่ค่อยมายังรู้เลยทำไมไม่สั่งอาหารล่ะ เบียร์ต้องคำนวณด้วย1 ชั่วโมงกินกันกี่ขวด มาเอารองเท้ามานี้ เอารองเท้ามานี่เขาจะวางกระขาว อย่าเพิ่งกินข้าวเอากระรองเท้าก่อน เอาดูไปฟังเนี่ย เอารองเท้ามาก่อนเขาจะวางกระเป๋า มันทานมันลงเกิดมันวางก่อนนั่นน่ะ เอาโยนมา รองเท้าโยนมา อ๋อ วางไว้นี่มันไม่หักเลยนะ เขาจะจัดไว้วางอยู่เนาะ
อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ ตรงนั้นนะ
ดูแพนะครับดูแพ จังหวัดเลย อำเภอเมือง บ้านอะไรกระทิงกระทิงนะ นี่เรือท้องแบนของ เรือท้องแบนเพลิงซื้อรุ่นนี่แหละเนี่ยใส่เครื่องยนต์ โอ้ยก8 คนจนนั้นอ่ะ ยกขึ้นรถ
ข้าขโมย ยกมันยกคนเดียวก็ได้
เอาว่าไปนั่นคนนั่งบอกแตกแล้วนะข้างละ5
ขโมยยอมแบไม่ได้เฉย
โอ้โห ให้ไปตามมาคืน อะไร แสดงว่ามันมีความสามารถสูง ไม่ต้องไปตามมาดอกซื้อใหม่ อยากได้ให้มันไปมันมาคนเดียวเนาะมันเอารถ มาแล้วครับแพร10แพร17ผมเชื่อแพร17นะครับ บอแมนลงทางด้านนู่น ใส่เรือไปครับ
เอาถ่ายรูปเข้าไป เกือบเขาหายเพราะว่าจอดตรงนี้แล้วมัน อย่าสู้เอามาเพิ่มเป็นตัวพุทธสองตัวครับ ตั้งเนี่ย อืม ช่วงนั้น ยาละสองแล้ว กินแค่ เบิดแล้ว แค่สาม
ฮะ เขาให้กี่โมง
แค่สาม แพ้เจ้าพูดกัน